สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับผมเนาะพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมายางคลองถมที่ ตำบลบงเหนือครับผมอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครครับผมเนาะ มากับแม่น้องคำแพง แม่น้องคำแพงแล้วก็คำแพง เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาหาลอตเตอรี่ครับ คำแพง ครับ เดินตลาดคลองถมครับวันนี้ ดูแม่น้องคำแพงซินั่น โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ซื้ออะไร ซื้อดอกไม้ นี่ครับ หมากคู่ เดินตลาดคลองถม ไปเรา อันนี้ปลานิล โลละหกสิบครับผมเนาะนี่ครับโลละหกสิบ โลละหกสิบบาท เนื้อวัว โลละสองร้อยหกสิบ อ่าสองร้อยหกสิบบาท
เจอกันแล้วหลงแม่แล้วก็แม่
นี่ครับผม
ก็อยู่บ่ไปไกลเนาะ
เขียดอีโมก็มีเนาะ เขียดอีโมก็มี ปิ้งไก่ นี่หลังลอตเตอรี่อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วลอตเตอรี่ อาหารแห้ง อาหารแห้งนั่นน่ะปลาหมึก ปลาหมึก นี่ครับ มาดูซิพอขา ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ พ่อค้ามีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าวะ
นี่ชุดเอาเท่าไหร่ครับหนึ่งใบสองใบ
ฮะ เอาชุดสองใบ
ชุดละสองร้อยสาม
ฮะ
ชุดละสองร้อยสาม
ครับผม
ตัวนี้ เลือกไหม
อืม เอา สองศูนย์เก้าครับ
หนึ่งเก่าแล้ว แต่ผมนึกให้เลย
ครับ
เดี๋ยวขาด
สองศูนย์เก้า สองเก้าศูนย์ สองสองเก้าศูนย์
อันนั้นยางละชุดนะ
เอาอีก
เอาไปเลยป่ะ
เอาห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
ครับผม
เก้าศูนย์มีสองอีก โลหก
เอา หก เอาหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
ครับผม
ครับ
ฮะ
อันนี้อันนี้มันเป็นเลขใบ
เลขใบ
เลขใบเดียว
เลขใบ จักบาท
มันจะเป็นเก้าร้อยแปดสิบครับ
เก้าร้อยแปดสิบ เก้าร้อยแปดสิบ
ถามไหมครับ หนึ่งห้าศูนย์เป็นมีสองใบเลย
หนึ่งห้าศูนย์เจ้า อาม่าใส่แม่หนึ่งห้าศูนย์แม่
มักเลขมักพิเศษเหรอ
พ่อละบ่ พ่อก่อน เออจ่ายตังไป ครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ครับ
เก้าหก
ใบเก้าใบต้องผ่านเนาะ
ครับผม
เก้าใบ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม อ้าวใครอ่ะ
ใช่อ่ะ พี่มัด
พี่มัด
นะ
มีผลไม้นี่ครับ ผลไม้คำแพง ผลไม้ ตลาดคลองถมบ้านบงเหนือครับผมเนาะ ตำบลบงเหนือ เนื้อวัวนะครับเนื้อวัวโลละสองร้อยหกสิบนะครับ ของทอด นี่ก็เนื้อวัว นี่ครับ ดูสินี่ปลาทู ปลาทูยี่สิบยี่สิบห้าครับ
ไม่มีเลยเก้าแปดศูนย์มีแต่หกแปด
นี่เด้อแปดศูนย์เก้าก็ได้ตัวนั้น
ไปยัง
อืมเดี๋ยวแปดศูนย์เก้าเดี๋ยว แปดศูนย์เก้าไหม อืมแปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้าเก้าแปดศูนย์มีแต่เจ็ดกับหกกับ
บ่มี
ห้า ห้าหกเจ็ด นี่นี่เอาประมาณ
อันไหนบ่แมน
จะเป็นแปดเก้าศูนย์ก็ได้เนาะถ้ามันกลับกันเนาะ หนึ่งสี่นี่ละเก้า เอาจะตัวนี้อะไร ข้างหน้ามันมากข้างหน้าจะเป็นหกสี่สี่
สี่
สองร้อยนะ จ้ะ
ตัวดังแม่วันนี้แม่ ตัวตัวดังวันนี้เลยครับ
ตัวได้ดังที่
ครับผม
ว่าเลขแม่มาหา
มาหา
แม่นหาตัวไส้บางหันมาสาม
เมื่อกี้มาสามงวดนี้มาหา
มาเลยมาหา เขาทุกงวดเด้งวดก่อนนี่กับ
หาเก้าเท่านั้นแล้ว
งวด
แม่นบอ
แม่นงวดก่อนนี่ก็เขา สามเจ็ด บางหันก็เขาสามแปด
สามสองกันมาเนี่ยวันออกสามสอง
บ่ตั้งแต่ก่อนๆนั่นน่ะ แต่ก่อนแต่ก่อน
อ๋อ
มันมาสามมันมันก็เข้าสามเจ็ดบ่
อ๋อครับ
วันนี้มันก็มาหาอีกบางหันมาสามก็เข้าสามแปด
ครับผมแม่งวดนี้มาหาเด้
งวดงวดก่อนนี่ก็เข้าก็เข้าหาหาเก้าเลยเด้
หาเก้า
อืมหาเก้ามันเข้า
อ๋อ ผมผมมักศูนย์หาเออศูนย์ศูนย์เก้า แม่นครับซื้อศูนย์เก้าเอาน้ำแม่อะไรพันนะ สี่ศูนย์เก้านะ เอาอีก
แปดศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้านะ อืม
แต่อันนี้สองร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
นั่นละ
จะให้สองร้อยแล้ว
จ่ายแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวจะไปนั่น
สองร้อยยี่สิบ
แม่น
น้อยอย่าเล่นมันสกปรก
ครับแม่ท่านฝากซื้อดอกไม้ มาสิ โอเค วันนี้หาที่แม่วันนี้แม่ หากับหาเก้ากันละ
หาเก้า
ครับผม ไข่แผงละร้อยห้าสิบ ครับ นี่ก็ไก่ทอด ที่ไก่ทอดไม่คำแพง ไก่ทอด แม่ค้าวันนี้ครับผมรู้จักกันครับผมเนาะ แม่ค้าขายไก่ทอดครับ นี่ครับ
เดินรางวัลหน่อยค่ะ เธอเอาใส่กระเป๋าหรือยังหกล้านน่ะใส่กระเป๋าหน่อย สวยๆใส่กระเป๋าหน่อยค่ะ
เอาหน่อยค่ะ
เนี่ยลดโปรให้เนี่ย ไหน ไหนเลขไหนเนาะใส่กระเป๋าหก
มันจะแปด จะแปดศูนย์เก้า
มีอยู่นะคะแปดศูนย์เก้า
บ่มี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 เก้าศูนย์แปดของเจ้าของเห็นบ่
เก้าแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์เหรอ หลักแปดอยู่ข้างบน อ๋อกระจายความรวยแล้วมีหน้าสามจะมีตัวโต๊ดตัวกลับค่ะตัวกลับ
<laughs>
มีตัวกลับ
ได้ไปแล้วจะโต๊ดกลับหัวได้แล้วค่ะ
นี่ครับ
แปดศูนย์เก้าได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
จ้า
อันไหนคะโอ้
โอ้
ไหนไหนไหนเลือกเลือกให้มา
ย
หื
มีใส่กระเป๋าหน่อย
มีแต่สามศูนย์มีแต่มันมีมันไม่มียังเจาะหาน่ะ
สามแปดศูนย์
แปดศูนย์ไม่มี
นี่จะห้าแปดศูนย์สองแปดศูนย์
มามีให้เขาหน่อย
แมน
เลขอายุหลวงปู่ศิลาค่ะแปดสิบปี
ไหนไหนไหนเลือกเลือกนี่เลือก
แปดสิบปี
เอาสมพอของอาแตนหมด
อ๋อ แมนมีหนาเบิร์ดครับผมอายุปู่ศิลาแปดสิบปี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หนู
ครับผม
หนูไปขายอยู่ที่หนองคายวันที่ยี่สิบเอ็ดมา
ครับ
อ่างานปลุกอะไรบูชาพิเศษกับเขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับพระกับอะไรนั่น
เออ อ๋อครับผมครับ
ที่หนองคายเนี่ยหนูไปมาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อืมแมนแมนเข้าไปเมื่อวานเนาะ
หนูเอาไป หนูหนูเอาไปมาสามสิบชุดเหลืออยู่สะสอง
แม่น คุณพี่จิบพี่จิบอันที่ว่าให้ทะเบียนสมรสให้เฮาเนี่ยเพิ่นเว้าอยู่
แมนครับแปดศูนย์คือ
เอาไปสามสิบชุดเหลืออยู่สองชุดนะ
คำแพงเอาอะไรลูกน่ะ
ซื้อแล้วนะเนี่ยซื้อแล้ว
นี่ครับผมได้แปดได้
ไม่เอาก็ไม่ได้
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า พ่อแล้วครับผม
อันนี้อันนี้ก็ชุด แต่จะให้ เอาโชคให้เขาหน่อยน้องปู่
ชุดนี้ก็สวยนะแปดสามศูนย์
ย่าย่า เงินบาทได้เนี่ยมาซื้อหนูซื้อ
เพิ่นว่าครับผมเนาะ เลขอ่าปูศิลาครับผมวันยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้นี้ไปปลุกเสกอยู่ที่หนองคายครับผมเนาะ
ไหนลูกเอาไหน
ครับผมอายุปูศิลาแปดสิบปีนะครับผมคนแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ แม่ค้าบอกครับผมนี่ครับ
เนี่ยเนี่ยมาหาเรื่องแล้ว
คำแพงเอาอะไรลูก
เจ็ดร้อย
ไม่ได
ฮะจะเอาอะไรอ่ะ
้
เอาอันนี้
เจ็ดเก้า
อยากได้นั่น
เจ็ดเก้ามาอยู่นะ
อยากได้อันใหญ่เลยบอกแพงเลย
ใช่แม่กับพ่อรวยเลยวันน่ะ
นี่ไงตังเขาซื้ออะ
หาจะ
เอาเอาเอาไหนลูกเอาไหน เอาไหนก็ ดึงกันเลย
ดึงเลยค่ะ
ดึงกันเลยเออ
บอกให้น้องชุดเล็กก็
ตัวไหนดูซิ
เก้าเจ็ด
อ๋อไหนพ่อดูก่อนซิ
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
ห้าหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเก้า
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเก้า หลังจากที่ผมพา เอฟ ซี ทางช่องไปเดินตลาดที่คลองถมตำบลบงเหนือมาครับผมเนาะห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลครับผม ได้อะไรบ้างครับผมเนาะนี่ครับได้เนื้อครับผมหนึ่งกิโลครับผมเนาะนี่ครับ สองร้อยหกสิบบาทได้บัวหิมะ แล้วก็ได้มะม่วงครับต้นหอมผักชี ปลาหมึกครับแล้วก็ดอกไม้ครับผมเนาะ พอดีครับผมเนาะมือนี้ครับผมเป็นวันพระนะครับเดี๋ยวแม่น้องคำแพงขึ้นหิ้งพระแล้วครับผมเนาะผมจะมาจุดธูปให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ้งครับผมเนาะจุดธูปคืนวันพระครับงวดที่แล้วได้ เจ็ดแปดสามนะครับเดี๋ยวรอลงคลิปพรุ่งนี้เช้าครับผมเนาะ เดี๋ยวคืนนี้จุดธูปเสี่ยงทายให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ นี่ครับเดินตลาดมาได้ลอตเตอรี่นี่ครับ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์นี่ครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ นี่ครับอันนี้สองใบนะครับ นี่ครับ สามศูนย์เก้าอันนี้ก็สามศูนย์เก้า สี่ใบ สี่ใบอันนี้เป็น หกใบ อันนี้หกกับเก้า เป็นสิบห้า สิบห้าอันนี้เป็น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าใบครับผมเนาะได้สิบเก้าใบนะครับได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับนี่ครับผม ได้สิบเก้าใบครับผมเนาะนี่ครับ ได้สิบเก้าใบ น้องคำแพง กำลังชนเลยนี่ครับผมเนาะกับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวคืนนี้ครับผมเนาะจุดธูปเสี่ยงทายให้ เอฟ ซี ทางช่องเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะลงคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่ามื้อนี้วันพระครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ